วงการบันเทิงห่วงแจงขอโทษแจ๊สกลับบ้านมาก็ไม่เหมือนเดิม สืบเนื่องจากนักแสดงตลกอารมณ์ดีนักร้อง แจ๊ส ชวนชื่น รักษาอาการป่วยโควิด-19 หายดีแล้วและได้กลับบ้านแล้วแต่ช่วงแรกที่กลับบ้านยังคงเว้นระยะห่างกับทุกคนในครอบครัว เพื่อความมั่นใจ ล่าสุดแจงจงจิตภรรยาคนสวยโพสต์ภาพคู่สามี พร้อมร่ายยาวหลังแจ๊สหายจากโควิดที่พบความเปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจนว่าตั้งแต่เกิดเรื่องโรคนี้มา การกลับบ้านมาก็ไม่เหมือนเดิมเนื่องจากเราไม่มีความรู้และความเข้าใจทุกวันนี้เราอ่านแต่ข่าวด้านลบ ในทุกวันคุณหมอก็แนะนำแล้วว่าเรากักตัวถูกต้องแล้วทั้งที่โรงพยาบาลและที่บ้าน แต่พอเมื่อแจงเริ่มเปิดใจในวันแรกที่แจ๊สเข้าบ้านบอกตรงๆก็ยังระแวงอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่แจ๊สก็เข้าใจแจงในทุกเรื่องเลยขอบคุณมากๆในข่าวไม่มีวิธีการบอกเลยว่าคนไข้ที่ติดเชื้อสามารถใช้ชีวิตปกติในครอบครัว 100% ได้เลยไหม เท่าที่ไปตามหาอ่านประสบการณ์ของท่านอื่น บอกตรงๆแจงก็ไม่อยากติดหรอกไอโรคนี้เนี่ย เราก็ไปบ้าจี้ตามวัคซีนที่เขาชวนให้เราไปฉีดจนจิตหลุดไปอีก แจ๊สก็เป็นคนดึงสติแจงอีกว่าเราอยู่บ้านก็รอไปก่อนก็เข้าใจว่ามันยังไม่ถึงเวลาและรอบของเรา เรากลัวใช่เพราะเราเคยเป็นโรคปอดอักเสบมาก่อน ถ้าเราติดเราอาจจะแย่ก็ได้ ความคิดเรายิ่งทำให้ทุกอย่างในบ้านแย่ไปหมด ความรู้สึกของแจ๊สก็แย่ทำให้เมื่อคืนก็ทะเลาะกันเรื่องหาว่าแจงกลัวเขาเขาจึงไปนอน ห้องกักตัวเหมือนเดิมแจงไม่กล้าที่จะให้ลูกกลับมาอยู่บ้านด้วยกันเหมือนเดิม ถ้าเป็นไปได้แจงคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นในหลายๆครอบครัวแจงเป็นคนคิดเยอะคิดเยอะเกินไปจริง ไม่เอาละแจงอยากบอกสำหรับครอบครัวอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นอุทาหรณ์ละกันนะสำหรับเรื่องบ้านแจงเองเป็นเรื่องจริง อยากให้บอกกล่าวเล่าเรื่องทำอย่างไรเมื่อคุณกลับมาถึงบ้าน และเราสามารถใช้ชีวิต กับคนอื่นได้ไหมแจงก็ยังเชื่อว่ามีอีกหลายๆครอบครัวที่เป็นแบบครอบครัวเราสุดท้ายนี้แจ๊สแจงขอโทษ นะแอคจัสปาดุงเอาใหม่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแจงต้องหลุดออกมาจากวงเวียนนี้ให้ได้ แจงสัญญาและแจงจะทำให้ดีที่สุดแจงทำให้ทุกอย่างพังด้วยความคิดมากเกินไปของแจงเอง เราอุตส่าห์รอดมาได้แล้วทำไมแจงถึงลืมคำว่าต่อไปนี้เราจะทำทุกวันให้มีความสุขไปได้